สวัสดีครับ เอฟ ซี กัปตันแป๊ะทุกท่านครับ เมื่อวานต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ติดภารกิจเร่งด่วนนะครับ ไม่สามารถขึ้นมาไลฟ์สดได้ แต่วันนี้ครับไม่มีภารกิจใดๆนะครับ เคลียร์หมดละหกโมงเย็นวันนี้ โปรแกรมฟุตบอลมันเยอะ มันเข้าทางกัปตันแป๊ะซะจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานอยู่ในแดนบวกนะไฮโอเฟนกินเต็มสายสูงลิเวอร์พูลกินเต็มเสียดายซาด้านสปาร์ตากมอสโกตัวเดียวนะครับไม่เป็นไรถือว่ายังอยู่ในแดนบวก และที่สำคัญวันนี้ผมคัดมาให้เน้นๆสามทีมเน้นๆทางหน้าไลฟ์สด สายสูงสายต่ำห้ามพลาด นะเดี๋ยวผมจัดให้แบบเน้นๆเลย และที่สำคัญเอาไปก่อนนี่คือออเดิร์ฟที่กัปตันคัดมาให้ สอง ตัวเน้นๆ สอง ตัวเน้นๆวันนี้นะครับไปที่ฟุตบอลยูโรอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมวันนี้จะเจอกับผู้มาเยือนก็ต้องบอกว่าอย่างทางด้านซาบวกนะครับผลงานเนี่ยบอกว่าเฟเยนูร์ดดีนะนะครับห้านัดที่ผ่านมาแพ้แค่เกมเดียวแพ้กับทางด้านอาแจ็คนะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะอักมามาได้ สามหนึ่ง เลยทีเดียว และวันนี้สภาพความพร้อมไม่มีปัญหานะครับจูเลียนคารัสซาอีกอร์ไปเซาเองอิบราฮิมออสมานพร้อมเลยนะครับ รวมไปถึงทางด้านวันนี้วังอินบอลอีกหนึ่งตัว นี่คือ สี่ ตัวลุกที่จะขาดไม่ได้สำหรับทางด้านเฟเยนูร์ดสำหรับผู้มาเยือนอย่างซาบวกยังเป็นรองอยู่นะครับในเวทียุโรปเนี่ยผมบอกเลยว่ายังเป็นรองทางด้านเฟเยนูร์ดอยู่หลายช่วงตัวครับและวันนี้เฟเยนูร์ดเล่นในบ้านด้วย อัตราการเล่นในบ้านยังกินราคาอยู่นะครับเน้นหนักตัวแรกให้ไปที่ทางด้านเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมให้เน้นไปเลยนะครับอีกหนึ่งตัวครับไปที่ฟุตบอลยูโรป้าคอนอายูโรป้าลีกวันนี้หนึ่งคู่ครับเบซิกตัสนะครับยอดทีมจากตุรกีจะเจอกับทางด้านมาโมผลงานสะดุดครับเบซิกตัสในลีกแพ้มาสองเกม นะครับส่วนทางฝั่งมาโมนัดล่าสุดเสมอฮัมมาบี้นะครับถ้าถ้าถ้าวัดกันตามฟอร์มผมมองว่าเฮ้ยมาโมอาจจะดูดีนะแต่วันนี้ครับเบซิกตัสเองเนี่ยจะเป็นเกมปลดล็อกเก็บชัยชนะนะครับหลังจากที่แพ้มาสองเกม นะครับเอาละซื้อใจมันหน่อยสิในบ้านวันนี้เบซิกตัสครับให้เน้นไปอีกหนึ่งตัวครับวันนี้จัดหนักครับวันนี้เบซิกตัสจะเก็บสามแต้มเหนือทางด้านมาโมไปได้และนี่คือออเดอร์ไปก่อนสองทีมเน้นๆเน้นหนักไปที่เฟเยนูร์ดและตามด้วยมาโมครับ ส่วนอีกสามทีมที่กัปตันจะคัดมาให้ในค่ำคืนนี้หกโมงเย็นไลฟ์สดนะสายสูงสายต่ำห้ามพลาดพร้อมจัดมาให้แบบฟรีๆโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวฝากกดติดตามไว้ด้วยนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเจอกันเย็นนี้ครับหกโมงเย็นโชคดีมีชัยครับ